ปะกันแหมแล้วกับช่อง Title Garden เน้อครับ
สวัสดีครับ พบกับเติ้ลนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ เติ้ลจะมาให้เพื่อนๆชมปัญหาหลักๆนะครับของตัวแคคตัสเนาะ ปัญหานี้ก็คือ เป็นปัญหาสำคัญ ระบบทางเดินของรากนะครับ ซึ่งปัญหาที่จะบอกนี้ก็คือว่าเป็นปัญหาเรื่องของเพลี้ยครับ เพลี้ยแป้งนะ คือตัวเพลี้ยแป้งนะครับผมเกิดจากการที่ เราเลี้ยงแคคตัสนะครับผม โดยที่ว่ามีตัวพวกมดนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวพาหะเนาะ คือมดนะอาจจะนำไข่ของเพลี้ยแป้งนะครับผมที่เดินเข้าไปอยู่ทางใต้กระถางอย่างเงี้ยครับเนาะ เพราะเพลี้ยแป้งเนี่ยจะเป็นตัวปัญหากับกับสำหรับตัวไม้ทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยสำหรับตัวแคคตัสเนี่ยก็คือว่าตัวแคคตัสเนี่ยมันมีทั้งหนาม มีทั้งขนที่ปกคลุมอย่างเงี้ยครับ ทำให้อ่าเพลี้ยแป้ง เพลี้ยแป้งที่เกาะตามตัวต้นอ่ะ เราอาจจะพบเจอค่อนข้างจะน้อยกว่าเพลี้ยแป้งที่อยู่ในรากนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับคือเติ้ลก็มีอ่าแอโตนะครับอยู่ประมาณสัก สามสี่ กระบะนะที่ เติ้ลนำไปเลี้ยงที่บ้านเก่าเกาะไว้เนี่ย แต่ทีนี้ไม่ได้มีโอกาสได้ดูแลดีนะครับผมทีนี้พอขนมาที่โรงเรือนใหม่เนี่ยก็พบเจอปัญหาว่าทำไมไม้ไม่ค่อยโตนะครับผมเพิ่งได้มีเวลาสังเกตแบบจริงจังก็คือว่าทำไมไม้ไม่โตนะทีแรกเต้ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม้อะเพิ่งลงปลูกไปนะสักสี่สาห้าเดือนนะมันก็น่าเริ่มจะโตได้แล้วเนาะทีนี้เนี่ยเมื่อถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันมีอาการบางต้นบางดูสังเกตนะครับ บางพอตนะก็แบบเหี่ยวแห้งไปแบบนี้นะครับผมทีนี้เนี่ยต้นก็เลยว่าโอเคอาการอาการประมาณนี้ก็น่าจะเป็นอาการที่น่าจะตัดสินใจได้เลยคือว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของเพลี้ยที่ลงไปกินในรากเนาะทีนี้ต้นก็เลยดึงตัว กระถางขึ้นมาแล้วก็ลองยกตัวอย่างคือตัดสินใจรื้อมานะครับก็อย่างที่พบนะ ก็นะครับผม ตัวนี้นะครับต้นก็เห็นเนี่ยต้นก็ดึงขึ้นมาสังเกตดูได้เลยว่า มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพลี้ยแป้งนะ เห็นไหมครับมันจะเป็นตัวลักษณะ เป็นตัวแมลงมันเป็นตัวแมลงนะครับผมแต่ว่าเวลามันจะสร้างเป็นอ่าขุยพวกขาวๆอย่างเงี้ยครับเนาะทีนี้เนี่ยมันก็จะเกาะดูดซึมที่รากเนี่ยทำให้ อ่ารากหรือว่าตัวรากของอ่าแคคตัสเราเนี่ยไม่สามารถไปอ่า กินน้ำหรือว่าไม่สามารถมีน้ำหล่อเลี้ยงตัวต้นได้ก็ทำให้ตัวต้นน่ะเหี่ยวแล้วก็แฟบตายไปในที่สุดนะครับผมนี่คือปัญหาหลักๆเลยนะครับผม นะคือหนึ่งอาจจะเกิดมาจากดินนะครับผมดินที่ไม่สะอาดสองดินอาจจะมีเชื้อสามตัวพาหะก็คือตัวมดนะครับผมนะโอเคลองมาดูตัวอย่างนะครับผมทีนี้วิธีที่จะจัดการก็คือว่าเดี๋ยวต้องจะต้องจัดการรื้อไอ้พวกนี้ออกจากกระถางพวกนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็นำดินที่ได้เนี่ย ไปทิ้งนะครับผมตัดสินใจคือเอาดินลงไปทิ้งนะส่วนต้นไหนเนี่ยที่เราดูแลไม่ได้จริงๆก็ เอาทิ้งเลยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตัดปัญหานะ ตัดปัญหาออกไปนะครับเนี่ยอย่างดินพวกนี้อย่านำกลับไปใช้อีกนะครับอย่านำกลับไปใช้อีกนะตัดสินใจทิ้งไปเลยนะครับผมตัดปัญหานะเห็นไหมครับอย่างเงี้ยดูหน้าตาดูสวยดูดีไม่ค่อยมีปัญหานะเดี๋ยวลองลองดึงออกมานะครับผม มีอาการเป็นยังไงเห็นไหมครับ ต้องสังเกตได้เลยว่าหาก หากว่าอย่างเช่นอย่างเต้นเนี่ยมันจะมีกระบะปลูกอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างมีกระบะปลูกอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นสัก หนึ่งถึงสอง กระถางเราสุ่มนะเราลองสุ่มแกะกระถางมาสัก หนึ่งถึงสอง กระสองกระถางดูนะแล้วเรามีลักษณะอย่างนี้เนี่ยให้ให้รู้ไปเลยนะครับว่าทั้งกระบะน่ะมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันจะลามนะครับมันจะลามไป พอดข้างๆกระถางอื่นๆนะทีนี้นะเติ้ลอันนี้เติ้ลลองยกไปแค่กระบะแรกนะแต่เติ้ลยังไม่อยากจะลองยกมาอีกสักกระบะสองกระบะนะคิดว่ามีเหมือนกันแน่นอนแหละเนาะคิดว่ามีเหมือนกันแน่นอนทีนี้ ลองลองมาดูพอร์ตที่มันเขาตายไปนะเติ้ลอยากจะดูให้เพื่อนดูเหมือนกันเห็นไหมครับ แค่ดึงมาก็รู้เลยมีเพลี้ยแป้งมันกินนะครับถ้าเรายิ่งเห็นช้านะเราก็หืมลำบากเลย ตัวเนี้ยมันอาจจะชื้นกันไปด้วยและทีนี้เนี่ย พวกมดพวกอะไรอ่ะที่มันเดินเข้าไปมันก็เลยนำไอ้ตัวเพลี้ยแป้งไปไปทำให้เกาะทำให้เกาะที่รากนะ ไอ้ตัวนี้เป็นปัญหาสำคัญเลยนะครับผมถามว่าวิธีแก้ไขมีไหมก็เบื้องต้นนะครับก่อนที่เราลงปลูกนะเติ้ลจะบอกว่าให้เราอ่ะใส่ตัวสตาร์เกิลจีนะครับผมแต่ตัวสตาร์เกิลจีเนี่ยมันจะเป็น มีตัวสารที่ทำให้สามารถขับไล่มดเนาะแล้วมดไม่ชอบมดก็จะไม่ยุ่งกับกระถางของเรานะ อ่ะวันนี้อาจจะมีเพลงให้เราฟังบ้างนิดนึงนะครับผม ก็โอเคนะครับ ทีนี้โอ้โหต้องลองดึงขึ้นมาแบบนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้แหละครับคือตัวปัญหาตัวปัญหาจริงๆเลยคือแล้วเวลาที่เราจะจัดการเนี่ยต้นแนะนำว่าเรายกไปจัดการที่ตรงอื่นที่ไม่ใช่ในโรงนะหมายถึงว่าถ้าอย่าไปอย่าอย่าทำแบบนี้ในโรงนะต้นกลัวหรือว่าเราป้องกันไว้ก่อนกลัวว่าตัวตัวไหลตัวละอองตัวฝุ่นอย่างเงี้ยตัวเศษดินอย่างเงี้ยจะไปโดนเศษต้นอื่นนะกลัวมันจะไปติดอีกต้นอื่นแล้วมันก็จะลามไปนะครับผมตัดสินใจนะไปหาที่มุมนึงเราไปนั่งทำปัญหาตรงนี้นะครับผมนำเคาะดินแล้วก็เดี๋ยวเอา ต้นไม้เนี่ยไปล้างน้ำนะครับฉีดน้ำแรงๆฉีดน้ำแรงๆล้างรากนะครับผมล้างรากทำความสะอาดรากตัดแต่งรากทีนี้ก็สู่กระบวนการการตัดแต่งรากแล้วก็ลงปลูกเนาะเหมือนคลิปที่ผ่านมาเหมือนคลิปที่ต้นทำไว้แล้วนะครับผมเนาะ ก็ ไหนๆก็อยากจะแก้ไขปัญหาลองมาดูเราดูปัญหาแล้วเราก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆที่เลี้ยงแคคตัสอยู่นะมีปัญหาประมาณนี้นะครับมีปัญหาอย่างเติ้ลนี่นะลองสังเกตดูได้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเขาเป็นน่ะเขาจะเป็น ยกฐานเลยแหละ ถ้าอย่างเงี้ยเติ้ลน่ะ สำหรับเติ้ลน่ะถ้ารอบนี้เติ้ลสันนิษฐานนะเติ้ลคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวดินดินอาจจะไม่สะอาดจริงนะครับผมหรือว่าอาจจะผิดที่เติ้ลก็ได้หรือว่าเติ้ลอาจจะเลี้ยงไม่ได้ดูแลมากนะครับผมอาจจะเลี้ยงแบบปล่อยเกินไปนะครับผมไม่ได้ดูแลเนาะ ทีนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่เราต้องรับผิดชอบก็คือเราต้องมีหน้าที่ ดูแลเขาแล้วก็ ทำทุกอย่างเริ่มต้นใหม่แล้วก็ลงปลูกใหม่นะครับผม สู่ขั้นตอนการดูแลเบื้องต้นใหม่นะ ทีนี้เราก็พยายามเซฟตัว ที่มีปัญหานะครับบางต้นเนี่ยปัญหายังไม่เยอะนะแต่ว่าเราดูด้านใต้ด้านใต้เพราะว่าตัวเพลี้ยแป้งมันกินไปแล้วนะครับผมมันเริ่มลามไปแล้ว นะ มันก็คงจะมีแต่ วิธีป้องกันตั้งแต่ต้นทางทางที่ดีก็แล้วก็พยายามสังเกตโรงเรือนนะถ้ามีพวกมดอะไรเงี้ยครับเรารีบหาวิธีจัดการก่อนอย่าปล่อยให้มดอ่าเดินแบบสบายใจนะครับเราต้องจัดการพวกมดก่อนนะหาวิธีจัดการมดก่อนเนาะทีนี้มันก็จะลดปัญหาในโรงเรือนเราได้นะครับผมเนาะแล้วก็หากโรงเรือนเราอ่าไม่ อ่าเขาเรียกว่าหากโรงเรือนเราอ่ะคือมีการระบายอากาศที่ดีโรงเรือนดีทุกอย่างดีความชื้นโอเคเนี่ย พวกปัญหาเรื่องพวกมดอ่ะมันก็จะหายไปนะครับผมโอ้นะมันก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งนะครับผมคืออย่าให้ไม้อยู่กับที่ชื้นๆเกินไปนะ เนาะ เป็นไงไหมครับ ดูน่ากลัวนะครับเนี่ยแต่ก็คือว่าบางที่จริงเติ้ลก็ บางทีก็อาจจะตัดสินใจทิ้งเลยก็ได้นะครับผมถ้าว่ามันหนักจริงๆนะ แต่ทีนี้มันเป็นแอสโตไม้ที่เราชอบ ด้วยเนาะ โอเคก็สำหรับวันนี้มีเสียงตามสายนะสำหรับคลิปนี้เติ้ลก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะ